สวัสดีครับมาพบกับผม KoKoh_Hub กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายของเจ้า xmax คันน้อยของเราครับนี่พอดีผมสั่ง น้ำมันเครื่องมา จะเปลี่ยนเอง พอดีได้โค้ด Shopee ราคาค่อนข้างโอเคนี่มันจะมีน้ำมันเฟืองท้าย2ขวดแต่ยังไม่ได้แกะนะแล้วก็น้ำมันเครื่องเนี้ย ของยามาลูป2ขวดเดี๋ยวแกะให้ดู แล้วก็ เป็น กรองน้ำมันเครื่อง อีก อันนึงเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ว่า มันเปลี่ยนยากแค่ไหนไปดูกัน นี่ครับอันดับแรกนะครับในการจะถ่ายน้ำมันเครื่องครับเราต้อง ถอดน็อตตัวนี้ ก่อน นี่ด้วยเบอร์12นะครับ หมุนคลายน็อตออก แล้วก็น้ำมันมันก็จะค่อยๆปล่อยออกเองนะครับผม นี่ครับ ออกอันเนี้ยถ้าเกิดรถเพิ่งขี่มาระวังร้อนนะบอกไว้ก่อน เพราะมือ <laughs> ผมเคยมือพองแล้วตอนเปลี่ยน xmax ระวังน้ำมันมันพุ่งด้วยนะครับ โอ้ยเชี่ยร้อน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 ชิบหาย นี่ แล้วก็รอไปสักพักนึงนะครับเดี๋ยวให้น้ำมันมันไหลออกหมดแล้วค่อยปิดน็อต อีกทีหนึ่งนี่ครับพอน้ำมันมันหมดใช่ไหมแล้วก็ใส่ตัวน็อตคืน เอาไว้ เหตุผลที่ผมใส่ตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะว่า ผมกันผมลืม เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ผมไม่ได้ใส่เทน้ำมันไปเลยแล้วน้ำมันมันไหลออกเสียไถ่ของ แล้วก็ไขให้แน่นพอตึงมือพอนะ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ถ่ายตัวน้ำมันเกียร์ต่อ อ่ะเมื่อกี้ผมพูดผิดมันไม่ใช่น้ำมันเฟืองเกียร์นะมันเป็นน้ำมันเฟืองท้าย นี่มันจะอยู่ ตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยครับถอดตรงนี้ออกแล้วก็รอน้ำมันมันไหลหมดนะครับ นี่ใช้เบอร์12เหมือนกัน แล้วก็ไขออกครับ สำหรับคนที่เป็นแล้วก็ ข้ามตอนนี้ไปก็ได้นะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่เป็นก็ ข้ามไปก็ได้เพราะว่ามันก็แค่หมุนน็อตออก นี่น้ำมันอันนี้คือน้ำมันเฟืองท้าย ถ่ายทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันก็ดีนะ อย่างน้อยมันก็จะได้ชะลอสึกหรอไปด้วย ประมาณนี้ เนี่ยพอ น้ำมันมันไหลหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็ ขันน็อตคืน ผมเอามือหมุนหมุนก่อนเพราะว่ามันจะได้ไว ครับขันน็อตคืนให้มันแน่น ใช้เบอร์12เหมือนเดิม ไขให้มันแน่น ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปใส่น้ำมันกัน อ๋อใช่ผมลืมอย่างหนึ่งผมลืมเปลี่ยนกรองน้ำมันไอ้กรองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราถอดแล้วเราใส่กัน ตรงนี้นะครับตรงกรองน้ำมันเครื่องนะครับเราใช้เบอร์8นะเบอร์8หมุน ออกปกติเลยเนี่ย เดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้ไปแป๊บนึงเลยเดี๋ยวผมเอาตอนนี้ให้ดู นี่ครับพอเราขันน็อตเสร็จนะเนี่ยนี่ข้างในเนี่ยจะเป็นกรองน้ำมันเครื่องนี่เห็นไหมเราจะมีน้ำมันเครื่องไหล เราถอดน็อต3ตัวปุ๊บ แล้วก็เอาไอ้ตรงนี้ออกแต่อย่าใช้มือเปล่าจับนะร้อนชิบหาย เอาออก นี่ นี่ฮะ นี่คือหน้าตาของกรองน้ำมันเครื่อง ที่กล่องเล็กๆที่เราสั่งมานะครับเสร็จเราเปลี่ยนอันนี้กันใส่คืนรูเดิม อันนี้ขอใส่ไว้ในนี้ก่อนละกันนะ มันจะได้ไม่เลอะพื้นบ้าน นี่เดี๋ยวผมขอแกะกล่องแป๊บนึง นี่ครับนี่คือกรองน้ำมันเครื่องของใหม่ แล้วก็ใส่คืนไปนะครับ เวลาใส่อ่ะเอาด้านเนี้ย ด้านที่มันเป็นลึกๆเนี่ยเข้าข้างในนะอย่าเอาด้านนี้เข้าข้างในนะด้านนี้คือด้านนอก นี่ใส่เข้าไป แฟบฟับฮะพอดีแล้วเราก็ใส่อันนี้คืน ใส่คืน ทุกอย่างก็จบ นี่เราขันคืนเป็นอันเสร็จพิธีนะเดี๋ยวเราไปใส่น้ำมันเครื่องแล้วก็ใส่น้ำมันเฟืองท้ายกันนะ นี่ครับนี่คือ ที่ใส่น้ำมันเครื่องนะเราต้องบิดออก สำหรับคนที่ไม่รู้สำหรับคนที่รู้แล้วคงไม่น่าจะมาดูคลิปนี้ เนาะ ผมขออนุญาตขอเปิดฝาก่อน ฝาก็ตอนแรกมันจะแน่นนิดนึงนะเราก็เอาอะไรหาอะไรบิดอ่ะแล้วเราก็หมุนออกได้เพราะว่าอันนี้หมุนออกได้ เนี่ยมันจะเป็นรูอย่างนี้ แล้วเราก็เอาไอ้2ขวดเนี้ย มาใส่นะครับ นี่ครับ ใช้แค่ขวดครึ่งนะ แค่ขวดครึ่ง แล้วก็นี่อย่ามาลูบ เทไปเลย ครับแล้วก็พอเต็มแล้วเราก็ปิดฝาเหมือนเดิม นี่ครับแล้วอีกอันหนึ่งคือตรงนี้คือน้ำมันเฟืองท้ายไขเหมือนเดิมไขเหมือนเดิมจบ ไขออก ก็เทเสร็จนะครับ นี่ ก็ใส่ ฝาให้แน่นเหมือนเดิม เนี่ย ปิดให้แน่นเหมือนเดิม อีนะเสร็จแล้ว นะครับวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมัน เฟืองท้ายแล้วก็เปลี่ยนกรอง ของ xmax นะครับผมก็ถ้าเกิดเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผม KoKoh_Hub ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ